แต่แต่แต่ แต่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  แต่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  แต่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  แต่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  สวัสดีตอนเช้าค่ะ อ่ะจ้าก่อนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะก่อนเร็ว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  สวัสดีค่ะก่อนเร็ว หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะก่อนเร็วจะไปใส่ ตื่นแล้วนะ สาวชุดเหลือง เอาเอา เอา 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 เดินนางเดือเด้อเดินนางเดืออะดึงดึดอะดึงดึดอะดึงดึดดึงดึดดึงดึดอะดึงดึดอะดึงดึดอะดึงดึดดึง สวัสดีครับพี่น้องตอนเช้าเลยพี่น้องเด้อ ตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วกับลูกสาวคนสวย สาวสวยหมวยเหลือง ใครจะพูดสู่พ่อเนาะ ใครจะมาพูดสู่อีสีเนาะ กูกัดตุเลยพูดสู่อีสีเนาะ อืม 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 อืมอืม อืม อืม
มามา
จะเป็นบอกอีหยัง เป็นบอกอีหยัง อืม เอาอย่าปีนอย่าตก เตเว กระจกเตเลซิโอ ส่องใครส่องหาผู้บ่าวเหรอ ฮะ ส่องหาบ่าวบ่ ผู้บ่าวบ่ บ่าว บ่าว ส่องหาผู้บ่าว อืม Haluatko katsoa televisio? Katso televisio, haluatko sinä katsoa televisio? Isi voi laittaa sinulle, jos sinä haluat. Haluatko? Haluatko sinä?
มา
Pusu ensin.
มา มามา
Mm-mm.
มา
Ah, ตัวเองทิ้งก่อนจะให้มัมมัม <laughs> เอาเนี้ย อันมัมนะ นะ เอาเราก่อน โอ้ยไม่ไงเอ้ย ว่าบนป้าบนดงไป คลิปนี้ตอน10 โมงเช้า ฮารัวไหมคะ ฮารัวกาซีนาเอฮารัวว้าวอุ้ย เจ็บไหมล่ะ เจ็บปะล่ะเจ็บปะ เจ็บ Satu. Onko sattuu? ใครผู้ชุบอ่ะ ทำไมไหมให้ตา ให้ตา ให้ตาผู้ช่วยเหรอให้ตาแม่ตัวนี้แม่ตัวนี้ ผู้ชุบอ่ะ ขี้มันไง นั่งบอกผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เอาไปนั่งลูบหมอนเจ้าของหมอนพ่อแม่ลูกเจ้าของ อ่ะผู้ชูนาริตะหน่อยเร็ว ผู้ชูจุ๊บตัวเองหน่อยเร็วจุ๊บพ่อจุ๊บพ่อจุ๊บแม่ อ่ะจุ๊บพ่อ ไหนพ่ออยู่ไหน สอนพ่อก็มีอะไร อันนี้ตาอยู่ไหนคะ ผู้ชูนาริตาดิจุ๊บนาริตาดิ นาริตาอยู่ไหนคะอื่นนะ สอนอะไรโอ้ย พ่อแม่ค่อยบันนี้โอ้ย ไหนผู้ช่วยแม่ พูดกับแม่หน่อยผู้หูไอตีกันจ้ะ อันนี้ผู้หูไอตีกันจ้ะไอตีไอตีเอินตาลามิตาไอตีเตแก อันมัมมัมนี่บันหิวนมเลยพี่น้องบอกไปซื้อ บ่มีคำศัพท์บอกนะ โยโยโย เดี๋ยวไปกินข้าวละเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเรา เมื่อคืนเนี่ยกินข้าวลายอยู่ได้พี่น้องว่าเนี่ยก็กินดี อุ้ยอันนี้ผู้ใดเนี่ย อันนี้ผู้ใดนี่ โอ้ยผู้ใด ไพ่อะ ไพ่ ไงหลังไปเลยตั้ม ข้าเจ้าผ้าปิดหน้าเกแล้ว ข้าเจ้าผ้าปิดหน้าเกแล้ว ข้าจะเอาผ้าปิดหน้าแกแล้ว <laughs> ข้าจะเอาผ้าปิดหน้าแกแล้วนะ ปิดไปเลยนะ Istu, istu, istu. โอเค Hyvä. Istu แปลว่านั่งพี่น้อง
ไม่
ไม่ ไม่เอาเหรอ พ่อก็ใส่แล้วนะ พ่อก็ใส่แล้วนะ อุ้ย เทน เทนก่อน ไป เอา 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 อึกาโก อึกาโก จ๊ะเอ๋ อือกา ว้า อือกาโก อือกา อือกา เอา เอา ปิดหน้าแล้วบัดนี้ อือกาโก พ่อพามานะ อือกาโก อือกาโก เฮ้ย หงายหลังไปเลย ตึม เอา สลบแล้ว นุกกุมารก่อน อ้องก่อน นุกกุมาร อ้องก็ว่าสุตตะ ว่าสุตตะก่อน นาริตะ ไปใส่นอกบ้านนี่ ไปก่อกรงเหล็กติลูก ก๊อก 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 นี่สะแม่ แม่ไปไหนคะ แม่ไปไหนคะ Missä äiti? Mihin äiti menee? Missä äiti on? บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย ไปโอ้ลงห้องนี่ไป ตัวเล็กโอ้ลงห้องนี่ โอ้ ใส่ดากเอา แต่ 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 แต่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  แต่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  แต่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  โอ้ หงายหลังตั้ม จะปิดหน้าแกนะ จะปิดหน้าแกไปเลยนะ ฮะ ฮะ แต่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  แต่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  แต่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  แต่แต่แต่ อ่ะบ๊ายบายแล้วนะคะ บ๊ายบายก่อนนะคะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะด้วย
ค่ะ